อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับเราจะออกสตาร์ทกันที่ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ คู่ระหว่างในทางด้านของโรม่ากับอตาลันตาครับ และต้องบอกได้เลยว่าสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาหน้าช่องครับ จังหนับกันไปเต็มกระบุงกันไปครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับมีมาฝากสองคู่ครับเราบรรดาพี่ๆทั้งหลายครับใครที่ยังไม่ได้เดินทางเข้าสู่โกดังฟุตบอลกับผมครับหรือว่ายังไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมในโกดังครับต้องบอกว่าเข้าโกดังฟุตบอลฟรีครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับใครอยากรับเสื้อกีฬาเกรดพรีเมียมเราจะส่งให้ถึงบ้านครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกได้เลยครับเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันไปที่แอป PK เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ครับที่ท้ายคลิปที่ผมจะลงทิ้งไว้ครับและต้องบอกว่าเราเต็มกระบุงกันทุกวันอยู่แล้วครับสำหรับวันนี้ครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างเจ้าบ้านโรม่าครับจะเปิดเอารังเนี่ยต้อนรับการมาเยือนในทางด้านของอตาลันตาครับและก็ผลงานในการเคยเจอกันมาถ้าย้อนกลับไปในวันที่ สิบสาม เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเป็นในทางด้านของอาตาลันตาที่เอาชนะในทางด้านของโรม่ามา สอง ประตูต่อหนึ่งครับและต้องบอกว่าผลงาน ห้า นัดหลังสุดสำหรับเจ้าบ้านไม่ดีเลยครับเจ้าบ้านอย่างเช่นโรม่าครับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดครับถือว่าแพ้ไปถึง สาม เกมกันเลยทีเดียวหลุดเสมอไป สอง เกมเกมล่าสุดเสมอกับสเปอร์ สองสอง ครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับและในทางด้านของอาตาลันตาต้องบอกว่าฟอร์มกระฉูดจริงๆครับณเวลานี้ครับนัดล่าสุดเพิ่งกดชัยชนะยังบอยมา หก ประตูต่อหนึ่งครับต้องบอกว่า ห้า นัดหลังสุดมาอาตาลันตาเก็บชัยไปทั้ง ห้า นัดครับทุกรายการครับและต้องบอกได้เลยครับสภาพทีมวันนี้ครับในทางฝั่งของเจ้าบ้านครับจะอยู่ในรูปเกม สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโรม่าเล่นในบ้านเรามักจะเห็นได้ว่าคู่แข่งทำประตูโรม่าได้ยากครับแต่ในแมตช์นี้ผมว่าไม่ยากเท่าที่ควรครับอาตาลันตาจะอยู่ในรูปเกม สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นกันวันนี้เนี่ยเจ้าถิ่นเนี่ยนะครับโรม่าเนี่ยผลงานย่ำแย่ในลีกมาเนี่ยห้าเกมติดละนะครับพวกเขาเนี่ยนะครับแพ้ไปถึงสี่เกมเลยทีเดียวและก็ต้องบอกว่าบอลเปลี่ยนโค้ชมาใหม่นะครับ เราจึงบอกว่าโรม่าวันนี้ถ้ากองกลางไม่แน่นหลังไม่เหนียวโดนในทางด้านของอัตาลันตาผมฟันให้ไปเชียร์ที่อัตาลันตาครับและอีกหนึ่งตัวครับต้องบอกได้เลยครับสำหรับในทางด้านของศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนเวลาตีสามครับ เซบีย่าอันดับที่ สิบสอง เปิดลังพบกับโอซาซูน่าอันดับที่ แปด ครับต้องบอกได้เลยครับว่าผลงานพักหลังมาเนี่ยนะครับโอซาซูน่าเนี่ยขยับผลงานได้ดีนะครับเราก็ต้องบอกว่าเจอคู่แข่งอย่างเช่นเซบีย่าก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับโอซาซูน่านะครับแต่เชื่อว่าในบ้านเนี่ยเซบีย่าแม่งแข็งแกร่งจริงๆแต่ถ้าเปรียบเทียบกับในทางด้านของเกมรุกโอซาซูน่าผมมองว่าโอซาซูน่าดูดีครับโอซาซูน่าดูดีครับคู่นี้ครับหลังจากเคยเจอกันมาเนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ มันจบกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเรายังคงมองว่าเฮ้ยโอซาซูน่าเริ่มมาเริ่มขยับมาดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปเกมเนี่ยนะครับถ้าเซมิยาหลังไม่แน่นการเก็บบอลไม่ได้ก็โดนได้เช่นกันเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ไปที่โอซาซูน่าครับนี่คือศึกฟุตบอลสองตัวครับที่ผมมอบไว้ให้ครับและใครยังไม่ได้เข้าสู่โกดังเดี๋ยวไปเจอกันในโกดังผมบอกเลยครับชุดโครงการสามชุดโครงการสี่บอลตัว signature ตัวอื่นครับเราจะจัดให้ครับเอาแบบตัวเดียวกระโดดจังหนับกันไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสองตัววันนี้ฝากไว้ให้ที่หน้าช่องนี้ครับและเราเจอกันในโกดัง แอท พี เค เก้าห้า สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านสำหรับวันนี้เฮงๆปังๆกันทุกท่านครับและลาไปก่อนสวัสดีครับ